มา ก็เนื่องในวันนี้เป็นวันอะไรนะครับ ทุกคนวันนี้เป็นวันอะไรเหรอครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
วันเสาร์ใช่ใช่ใช่วันนี้วันเสาร์ วันนี้เป็นวันไตโลกนะครับแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าไตเนี่ยมีความสำคัญกับร่างกายยังไงครับ
ยังไงครับพี่โจ
อะไรนะครับ ถูกต้องนะครับไตมีหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดในร่างกายนะครับถ้าสมมติว่าไตผิดปกติขึ้นมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับพี่พอด
ไตวายครับ
อ๋อ ไตวายแล้วเป็นยังไงต่อครับ
ไตวายไง
โอ้โห แล้วถ้าไตเกิดวายขึ้นมาเนี่ย จะเกิดผลยังไงกับร่างกายเหรอครับพี่พอด
จะเกิดผลไงใช่ไหมก็คือ ก็จะมีอาการบวม แล้วก็ปัสสาวะนี่ก็จะมีลักษณะแปลกๆอย่างเช่นสีขุ่นมีเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
อ่อนเพลียซีด
อ่า ฉะนั้นก็โรคไตเนี่ยไม่ใช่โรคธรรมดาธรรมดานะครับถ้าเป็นนี่ก็อาจถึงแก่ชีวิตได้นะครับแล้วเรามีวิธีป้องกันยังไงนะครับ
ใช่ วิธีป้องกันเหรอก็ง่ายๆครับอย่างแรกคือไม่กินอาหารรสเค็ม
ลดเค็ม
ใช่แล้วก็ควบคุมความดันโลหิต
ควบคุมความดันโลหิต
อืมออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ยังไง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ สุดท้ายอะไรครับ
สุดท้าย ไม่ได้เตรียมไว้ก่อน
เอาเหรอ ก็นอนหลับพักผ่อนครับผม
อ๋อนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ
ครับผม ใช่
ทุกคน
แล้วรู้หรือเปล่าว่าอะไรเป็นปัจจัยเสี่ยงบ้าง โจรู้ไหมครับ
ปัจจัยเสี่ยงนะครับไม่รู้ครับ
อ่า ไม่รู้เหรอ คิดว่าผมจะรู้ไหมอะ
ก็ติดตามชมตอนต่อไป
รู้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 อ่ะรู้รู้รู้ ปัจจัยเสี่ยง ที่เสี่ยงมากเคยเป็นที่เป็นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงครับแล้วก็คนที่อายุมากกว่า60ปีควรจะ เข้ารับการตรวจประจำปีอย่างสม่ำเสมอครับผม
อ๋อ
อืมมาเรามาฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าก่อน
เมื่อกี้ถือว่าเป็นการ warm up แล้วกันครับเห็นร้องไม่เป็นกันใช่ไหมฮะ
อ่า
เพลงนี้ก็
ยังไงครับ
ลองฟังดูนะครับเผื่อถ้าใครร้องได้ก็ร้องตามพี่พอดด้วยนะครับ
อืม
เป็นเรื่องเล็กๆที่มีผู้คนอยู่มากมาย จะมีบ้างไหมสักคนที่มองมาหาฉันคลายมองมาใครฉันคนเดียวที่ฟังคืน อยู่ด้วยกันทุกวันจากนี้ไป มีเรื่องเล็กๆที่มีผู้คนอยู่รอบกายจะมีบ้างไหมสักคนที่ทำให้เรื่องร้ายฉันกลายเป็นเรื่องง่ายๆคิดและเริ่มชีวิตใหม่ สบตาที่ไรสดใสได้ ทุกสิ่งอย่าง มี ไว้ ใครสักคนที่อยู่ข้างๆกัน อยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้น ตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว ทิ้งตัวหัวใจ กับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้จะเป็นจากมุมใดต่างตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว จะไม่ว่ามัวยังมองให้เสียเวลาจะดึงเธอเข้ามาก่อนและทิ้งตัวลงที่ต่ำและจะหยุดพักหัวใจของฉันไว้ ที่ไหลข้างซ้ายของเธอตลอดไป โอ้ เฮ้ ในลึกๆทุกคนก็มีความต้องการ ยังคงค้นหาและรอเปิดใจเล็กๆให้ไม่เหงาไม่เหงาจะเหลือกันได้ยังไงบ้างที่สองก็สองกันได้ทุกปี อยาก มี ไว้ ใครสักคนที่ยืนข้างๆกัน อยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้น ตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว ทิ้งตัวหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้จะเป็นจากมุมไหน ตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว จะไม่มามัวยืนมองให้เสียเวลาจะดึงเธอเข้ามาก่อนและทิ้งตัวลงที่ต่ำและจะหยุดพักหัวใจของฉันไว้ ที่ไหลข้างซ้ายของเธอตลอดไป โอ้ จะไม่ได้พอจะเพียงคอยรู้ว่าเธอไม่เคยจะเข้ามา ที่ใจ ของฉันที่เหงาจะตาย อยากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว